เพิ่มทุนอะไร ทำไมหุ้นผมเหลือ 1.9
ปีเตอร์เห็น potential ที่จะเปิดให้ใหญ่ไปเลย ทุกฝ่ายเห็นด้วย และการเพิ่มทุนก็เรื่องปกติ คุณลง 19 ล้าน สัดส่วนหุ้นคุณลดลงแต่มูลค่าก็เท่าเดิม
จาก 19 เหลือ 1.9 นี่นะเฮีย
คืออย่างนี้ครับสันติ มันเรียกว่า equity dilution ก็คือมันเหมือนนี้มันเหมือนกาแฟ แล้วเราใส่น้ำไปกาแฟมันเจือจางลง เหมือนกันหุ้นมันเจือจางลง ก็คือว่าสมมุติว่าเดิมเนี่ยลงทุนคือ 100 ล้านบาทใช่ไหมครับ แล้วสันติเนี่ยลงทุน 19 ล้านก็คือ 19%สมมติว่า 100 ล้านมี 100 หุ้นแล้วกันเนาะ19 ล้านคือ 19 หุ้น 19 แชร์ แต่พอมีการระดมทุนมากขึ้นจาก 100 กลายเป็นพันตอนนี้มีพันหุ้นแล้ว แต่ว่าสันติยังถือ 19 เหมือนเดิม 19 หุ้นของพันหุ้นก็คือเหลือ 1.9%นั่นเป็นที่มาว่าทำไมจาก 19%ลงมาเหลือ 1.9%แต่ว่าถ้าทุกคนใส่เงินเพิ่มในอัตราส่วนเท่ากัน จริงๆทุกอย่างจะเหมือนเดิม ต้องบอกว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นมากในแวดวงสตาร์ทอัพคือคนที่ก่อตั้งบริษัทมีแต่ไฟมีใจ แต่ว่าอาจจะมีความรู้ด้านกฎหมายน้อย เลยไม่ได้ใส่เขาเรียกว่า anti dilution clause เข้าไป คือว่าบางคนเนี่ยทำสตาร์ทอัพเช่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กจริงๆเขาผ่านระดมทุนมาแล้วมากมายมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ไม่ได้เงินเยอะนะครับ แต่ว่าระดมทุนกี่พันล้านกี่พันล้านไปเนี่ยยังมีจำนวนหุ้นใกล้เคียงเดิม และยังเป็นเรียกว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ยังมีสิทธิ์มีเสียงในการออกเสียงนะครับ แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ระดมทุนไปเรื่อยหุ้นตัวเองจากเดิมมีสมมติมี 50 เหลือ 30 เหลือ 20 เหลือ 10 กลายเป็นว่าจากเดิมเป็นคนคิดปรากฏว่าสุดท้ายโดนเตะออกจากบริษัทก็มี